คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาข้าพงหลายถวายพระสิริแด่พระนามของพระองค์เพราะเห็นแก่ความรักมั่นคงของพระองค์และความสัตย์สุจริตของพระองค์ พระเจ้าทรงพระกรุณาและชอบธรรม พระเจ้าของเราทั้งหลายกอบด้วยพระเมตตาและพระองค์ทรงสงวนคนรู้น้อยไว้ เมื่อข้าพงหลายต้องเผชิญกับความตกต่ำหมดหนทางพระองค์ทรงช่วยข้าพงหลายให้รอดพ้นด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ และโดยแผนงานอันอัศจรรย์ของพระองค์ทุกๆสิ่งจึงสำเร็จตามพระประสงค์ของพระองค์พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าข้าพงหลายจะเอาอะไรตอบแทนพระเจ้าได้เนื่องจากบรรดาพระราชกิจอันมีพระคุณของพระองค์ที่มีต่อคนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับบรรดาของประทานที่ทรงจัดเตรียมไว้ให้แต่ละคนตามชอบพระทัยของพระองค์เพื่อธรรมิกชนทุกๆคนจะได้มีส่วนในการปฏิบัติรับใช้พระองค์ ข้าแต่พระเจ้าข้าพงหลายมีใจปรารถนาที่จะได้ยินคำขอบคุณพระเจ้าท่ามกลางประชากรของพระองค์อยู่เสมอพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้าบรรดาประชาชาติได้ดำเนินในความบาปทั้งสิ้นเขาทั้งหลายไม่พรากจากบาปเหล่านั้นเลยคือการไม่เชื่อฟังพระเจ้าการปฏิเสธความรู้และดูหมิ่นพระวจนะของพระองค์มองเรื่องกางเขนเป็นเรื่องที่โง่ต่างคนต่างก็ทำตามที่ตนเองเห็นชอบจึงเป็นเหตุให้พระองค์ทรงกริ้วจึงก่อให้เกิดเป็นโรคระบาดภัยสงครามและการกันดารอาหารข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายจึงขอถ่อมใจลงสารภาพความบาปทั้งสิ้นของคนในชนชาติของข้าพงหลายที่ได้ล่วงละเมิดต่อกฎหมายกฎเกณฑ์ของพระองค์ และบาปทั้งปวงซึ่งข้าพงหลายได้กระทำด้วยใจที่ดื้อรั้นดื้อดึงไม่เชื่อฟังพระดำรัสตักเตือนที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยและขอทรงนำข้าพงหลายรวมทั้งพี่น้องคนไทยทั้งใกล้และไกลกลับสู่สภาพดีด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าขอการเจิมด้วยไฟจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ขอให้เกิดเป็นความกระตือรือร้นในฝ่ายวิญญาณท่ามกลางคนงานของพระองค์ เพื่อให้ทุกๆคนตระหนักในหน้าที่และมีความรับผิดชอบต่อพระบัญชาของพระองค์ทั้งในเรื่องการประกาศเป็นพยานการสอนสิ่งสารพัดที่พระองค์ทรงตรัสสั่งไว้ตลอดจนการต่อสู้กับมารด้วยสิทธิอำนาจในพระนามของพระองค์โอ้ข้าแต่พระเจ้าในท่ามกลางอุปสรรคและปัญหาซึ่งข้าพงหลายกำลังเผชิญอยู่ในเวลานี้ ขอพระองค์ทรงโปรดประทานสิทธิปัญญาของพระองค์ให้แก่ข้าพงหลายผ่านการภาวนาพระคำของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืนข้าแต่พระเจ้าขอทรงปกป้องคุ้มครองคนในครัวเรือนของข้าพงหลายให้รอดพ้นจากยุทธุบายของพญามารขอให้บรรดาลูกๆหลานๆทั้งหญิงและชายมีความยำเกรงต่อพระบัตรตักเตือนของพระองค์ และได้รับการช่วยกู้ให้รอดพ้นจากความพินาศสิ้นทุกๆคนด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน